สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนะคะเซกินิตยานิวงศาค่ะ วันนี้นะคะพามาชมบ้านใจกลางหัวหินเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเข้าได้ทั้งซอยหัวหิน แปดสิบแปด แล้วก็ซอยหัวหิน หนึ่งร้อยสอง ค่ะ บ้านมีเนื้อที่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวา หรือประมาณ หกร้อยสี่ ตารางเมตรค่ะ แบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ ประมาณ สองร้อย ตารางเมตรค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำที่เราเห็นอยู่นี่ไซส์นะคะแปดคูณสี่เมตร เป็นสระระบบเกลือค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาและนัดเยี่ยมชมได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาที่ทางเจ้าของบ้านตั้งขายตอนนี้อยู่ที่ หกล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมตัวต่างๆส่วนต่างๆของบ้านกันเลยค่ะ เริ่มจากส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณทางเข้าหน้าบ้านค่ะ จอดรถยนต์ตรงนี้นะคะสองคันได้สบายเลยนะคะ พื้นที่คือสองคันแบบต่อหน้าหลังนะคะ <laughs> ก็คือได้สบายเลยค่ะ ตรงพื้นที่จอดรถก่อนเข้าสู่ตัวบ้าน เดี๋ยวเราเข้าสู่ในตัวบ้านต่อเลยดีกว่า นี่เราก็เปิดประตูเข้ามาสู่ในบ้านนะคะ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าพอเข้ามาปุ๊บด้านนอกคือพื้นที่ที่แบบว่าที่ส่วนด้านนอก แล้วเข้ามาด้านในก็จะเป็นอาณาจักรของเจ้าของบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะที่เข้ามาก็คือสระว่ายน้ำอยู่บริเวณหลังบ้านค่ะสระไอซ์นะคะอยู่ที่แปดคูณสี่เมตร พื้นที่ตรงนี้อยู่ตรงกลางบ้านเลยนะซึ่งด้านขวามือเนี่ยปีกด้านขวาก็เป็นศาลา ศาลาไว้ให้นั่งชิลๆนะคะรีแลกซ์เนื่องจากว่าลมที่เนี่ยพัดเย็นตลอดเวลาเลยค่ะทำให้พื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่นั่งอีก แล้วก็จะเป็นพื้นที่บาร์บีคิวปาร์ตี้ก็ได้ เชื่อมไปเลยก็คือด้านหลังทั้งหมดก็คือเป็นพื้นที่สวนค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกทีนึงนะคะ โอเค เราเข้าสู่ตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดประตูเข้าสู่ตัวบ้านนะคะ ซึ่งไซส์ประตูบานใหญ่มาก แล้วก็เป็นไม้จริงทั้งบานเลยนะคะ Floor to ceiling ที่นี่ก็สูงโปร่งโล่งเลยค่ะ เข้ามานะคะ พื้นที่ทั้งแถบเนี่ยก็จะเป็นแนวพื้นที่อยู่อาศัย เป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ เราพาชมสวนรับแขกกันก่อนเลย บริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่รับแขกที่ connecting กันเลยนะคะ ตั้งแต่พื้นที่รับแขกโซฟาแล้วก็ทีวีขนาดใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นประตูไว้สำหรับรับลมแล้วก็เปิดลงสู่สระว่ายน้ำค่ะ เชื่อมมาด้านนี้นะคะ เป็นมุมโต๊ะทานข้าวแบบ หก ที่นั่งแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีเซตครัวเป็น L shape ให้มาพร้อม island ค่ะ ตรงนี้สามารถที่จะเพิ่มเขาเรียกอะไร เก้าอี้นั่งนะคะ เพื่อให้เป็นเคาน์เตอร์บาร์แล้วทานข้าวตรงบริเวณนี้ได้เหมือนกัน ตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ แบบสองหน้าบานแบบนี้ อ่างล้างจานให้มาแบบสองหลุมมีแสงนะคะ ธรรมชาติที่จะรับแสงเข้าสู่ด้านครัวหรือว่าเปิดประตูเพื่อที่จะระบายกลิ่นออกไปนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็คือจะเป็นเตา electric stove เตาไฟฟ้า ให้มาแบบสี่หัวเตาแล้วก็เครื่องดูดควันค่ะ มุมถัดมาก็จะเป็น oven ค่ะ ตรงบริเวณนี้เลยนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง connect กับพื้นที่สระว่ายน้ำแล้วก็มีประตูที่มีเฉลียง เรียกว่าพื้นที่เฉลียงหน้าบ้านอีก เอ้ยเฉลียงหลังบ้านอีกส่วนหนึ่งดีกว่า ซึ่งบริเวณนี้เนี่ย ยังเป็นพื้นที่ relax place ได้อีกนะคะ แล้วก็สามารถจัดบาร์บีคิวปาร์ตี้ตรงบริเวณนี้ได้ แล้วก็รับกับพื้นที่สวนบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งท่านใดนะคะสนใจอยากแต่งสวนเพิ่มเติมเนี่ยตามที่ท่านชอบได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สวนที่มีขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตลอด area คือพื้นที่สีเขียว แล้วก็ติดเชิงเขาด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของพื้นที่ห้องนอนกันต่อเลยดีกว่าค่ะ พาชมห้อง Master Bedroom กันก่อนเลยนะคะ ไซส์ห้องใหญ่มาก นี่เป็นไซส์เตียงนอน หก ฟุตอย่างสบายเลยนะคะ มีพื้นที่เหลือทั้งสองด้านเลย แล้วก็พื้นที่ปลายเตียงเยอะมากนะคะ จัดโซฟาเซตใหญ่ แล้วก็เป็น sofa bed ตรงนี้ได้อีก ประตูตรงนี้ก็เปิดลงสู่สระว่ายน้ำได้เลยค่ะ หรือจะเปิดเป็นบรรยากาศเพื่อที่จะรับวิวนะคะ ตรงนี้ที่เป็น direct เลยกับสระว่ายน้ำหรือว่าจะเป็นเตียงอาบแดดตรงบริเวณนี้ก็ได้เลยค่ะ ส่วนในส่วนพื้นที่ walk-in closet นะคะ เกือบเป็นพื้นที่อีกห้องนึงได้เลยนะคะ มีประตูบานเนี้ย เป็นฉากกั้น นี่เพื่อแยกพื้นที่ในส่วนของ closet ตู้เสื้อผ้าทั้งสองด้านนะคะ ที่ให้มาตรงบริเวณนี้เลยค่ะ แล้วก็เชื่อมมาเลยก็คือพื้นที่ห้องน้ำมีอ่างล้างหน้าสองอ่าง his and her โถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็พื้นที่ อาบน้ำอย่างนี้นะคะที่ให้มาเป็นแบบ shower ตรงนี้นะคะ แล้วก็ระบบก๊อกน้ำนะคะ ที่นี่จะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นทั้งเกือบทุกก๊อกภายในบ้านเลยค่ะ ห้อง master เสร็จแล้วนะคะ มาชมอีกสองห้องซึ่งไซส์ใหญ่พอๆกันเลย นี่ สองห้องนี้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ดูไซส์ห้องพื้นที่ เพียงพอมากใหญ่มาก พื้นที่ใหญ่มากๆเลยค่ะสำหรับห้องนอนนะคะ นี่จัดเตียงโต๊ะหรือว่ามุม วางทีวี วางโซฟา วางโต๊ะทำงานได้เกือบทุกมุมภายในห้องเลยค่ะ แถม floor to ceiling ค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งเลย ห้องนี้นะคะจะใช้ห้องน้ำบริเวณนี้ค่ะ นี่ ซึ่งทั้งสองห้องนอนนะคะ แล้ว guest จะใช้ห้องน้ำบริเวณนี้ที่เป็นฟังก์ชันแบบอาบน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องนอนที่สาม ตรงบริเวณนี้คือไซส์ใหญ่พอๆกับห้องเมื่อสักครู่เลยนะคะ แต่ว่าจะมีหน้าต่างให้สองด้าน ซึ่งเปิดให้ลม flow ทั้งบ้านได้เลย แล้วก็จัดเซตตู้เสื้อผ้า นะคะ ขนาดใหญ่โต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเรียนหนังสือ พื้นที่ใหญ่จนแบบว่าจัดมุมไหนก็ได้เลยตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ยังสามารถที่จะตกแต่งแล้วก็ decorate ของบ้านหลังนี้ได้อีกเยอะมากเลยค่ะ ขออนุญาตสรุปรายละเอียดของบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวา หรือประมาณ หกร้อยสี่ ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในประมาณ สองร้อย ตารางเมตร สามห้องนอน สอง ห้องน้ำ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงสระว่ายน้ำขนาด สี่คูณแปด เมตรด้วยค่ะ อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึง floor to ceiling ที่เราอยู่ตอนนี้คือโปร่งโล่งมาก แถมยังยกฝ้าขึ้นไปสูงอีกนะคะ ทำให้รู้สึกโปร่งโล่งขึ้นไปอีกค่ะ ราคาที่เจ้าของบ้านรีบขายนะคะ อยู่ที่ หกล้านห้าแสนบาทค่ะ ท่านใดสนใจทักและก็นัดเยี่ยมชมได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าทำเลเนี่ยอยู่ใกล้มาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้างมาร์เก็ตหรือว่าบลูพอร์ตแล้วก็ทะเลนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ขับรถถึงได้เลยค่ะ